สมาชิกสภาเทศบาล ถอดเสื้อประท้วง ขอสัญญาณจราจร นายปรัตมิตร ขำคมสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเทพวงศาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีปรากฏตัวที่บริเวณสามแยกบ้านสามแยกเมืองใหม่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมเพื่อส่งเสริมการแสดงความเห็นของชาวบ้านในการเรียกร้องให้มีการติดตั้งไฟสัญญาณจราจรที่จุดสำคัญเพื่อลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อยๆณสามแยกบ้านสามแยกเมืองใหม่ตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี และสามแยกบ้านโชคชัย ตำบลเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนที่ใช้ถนนและลดความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต นายปรัตมิตร ขำคมได้ทำการถอดเสื้อประท้วงกลางถนนและนำป้ายที่เขียนข้อความเมตตาด้วยชาวบ้านเดือดร้อนขอติดตั้งไฟสัญญาณจราจรขึ้นมาในพื้นที่ที่สามแยกบ้านสามแยกเมืองใหม่เพื่อแสดงถึงความเห็นของชาวบ้านที่ร้องเรียนในการติดตั้งไฟสัญญาณจราจร นายปรัตมิตรกล่าวว่าการขยายทางหลวงแผ่นดินและการสร้างจุดสำคัญทางการจราจรมีผลต่อความปลอดภัยของประชาชนอย่างไรก็ตามการมีจุดสามแยกที่สำคัญสำคัญนั้นเองก็เป็นที่ต้องการให้มีการควบคุมการจราจรและลดอุบัติเหตุซึ่งบางจุดยังไม่ได้มีการติดตั้งไฟสัญญาณจราจรอย่างเหมาะสมทำให้เกิดการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งทำให้ชาวบ้านรู้สึกเสียหายต่อทรัพย์สินและสุขภาพจิตใจ ดังนั้นการเรียกร้องให้มีการติดตั้งไฟสัญญาณจราจรในจุดที่สำคัญเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็นและเป็นประโยชน์อย่างมาก โดยเฉพาะในพื้นที่เขมราฐซึ่งมีจุดสำคัญในการเดินทางอย่างน้อยสองจุดที่ชาวบ้านต้องการให้มีการติดตั้งไฟสัญญาณจราจรอย่างจริงจังและระบุว่าหวังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหานี้ให้สังเกตและดำเนินการอย่างทันท่วงทีเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมทางการจราจรที่ปลอดภัยและให้ความสะดวกสบายในการเดินทางของประชาชนในพื้นที่นี้